เป็นยังไงบ้างกับการแข่งขันครั้งนี้
กับการแข่งขันครั้งนี้หนูรู้สึกว่าหนูตื่นเต้นมากกับทุกๆวัน เพราะว่า มันเป็นการประกวดครั้งสุดท้ายของหนูอะค่ะ แล้วหนูอะเหมือนไปพร้อมกับคำว่าสนามอารมณ์อะมันก็เลยแบบเฮ้ยในแต่ละวันเรา challenge ตัวเองมากว่าเราจะแต่งตัวยังไง เราจะใส่ชุดอะไรดี เพื่อที่แบบอยากจะทำให้สายสะพายของเราอะแบบ มันโดดเด่น เวลาที่อยู่กับเพื่อนๆหรืออยู่กับมาร์ตินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชุดแต่ละชุดของเราจึ้งทั้งนั้นเลย
คิดเอง
เออเป็นยังไงบ้างมา
คิดเองอะไรเองหมดเลย
ทำไมอุ้มถึงเลือกที่จะทำผมยาวเพราะอะไรยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
ทำไมถึงเลือกที่จะปิดท้ายด้วยแบบว่าโตมาจากตรงนี้จบจากตรงนี้
เพราะว่าหนึ่งอย่างมันเป็นลุคที่ทำให้หนูได้เข้ามาร่วมประกวดในเวที Miss Grand Thailand หนูก็เลยรู้สึกว่าเอาลุคนี้มาปิดท้ายแล้วกันเป็นลุคแรก แล้วก็เอามาปิดเป็นลุคสุดท้ายของการประกวด
แต่ว่าเป็นบางคนมันก็มีเสียงแตก บางคนมันก็มีเสียงแตกเรารู้สึกยังไงบ้างกับเพราะว่าไม่ค่อยโอเคกับ
อ๋อ คือมันนานาจิตตังอยู่แล้วค่ะ บางคนบอกว่าทำไมไม่มาลุคนี้ พอหนูมาลุคนี้ แล้วทำไมไม่มาลุคนั้น พอหนูมาลุคนั้นทำไมไม่มาลุคโน้น เราไม่สามารถทำตัวเองให้ถูกใจคนทุกคนได้ หนูก็เลยเอาเป็นที่แบบว่า โอเค หนูอยากจะเป็นแบบนี้ละกัน เพราะว่าการมาประกวดครั้งเนี้ย หนูแต่ละวันของหนูหนูตามใจตัวเองหมดเลย หนูจะบอกกับทุกคนเสมอว่าไม่ต้องคาดหวังอะไรในตัวหนูเลยนะ แม้กระทั่งแบบลงมากินข้าวหรืออะไรก็ตามอย่าคาดหวังกับตัวหนู ถ้าวันหนึ่งมันจะไปได้ดีหรือวันหนึ่งมันสวย โอเค ก็ค่อยค่อยกรีดค่อยชม ถ้าวันไหนแบบไม่สวยก็ด่าได้
เออ
เสียดายกับการแข่งขันในครั้งนี้ใช่ไหมเพราะเราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
ใช่ หนูไม่เสียดายเลยในทุกๆนาที วันนั้นที่ร้องไห้บนเวทีไม่ได้เสียใจ แต่แค่หันไปเห็นแฟนคลับแล้วเขาหงอยกัน หนูก็เลยแบบโอเคร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้เสียใจเลย เพราะว่าทุกๆวันหนูทำเต็มที่แล้วจริงๆอ่ะพี่ ถ้าวันหนึ่งบอกว่าหนูอยากกลับไปแก้ไขอะไรไหมอยากกลับไป เออฉันน่าจะเดินให้ดีกว่านี้ไม่เลย ทุกๆนาทีหนูทำเต็มที่จริง ๆ
สรุปว่าแขวนส้นสูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แขวนแล้วแต่ว่าใส่ออกอีเวนต์นะ
เออ
แขวนประกวดไม่ประกวดแล้ว แต่ว่าแขวนใส่ออกอีเวนต์เหมือนเดิมค่ะ
ส่วนตัวเราอยากฝากขอบคุณอะไรแฟนนางงามของเราบ้าง
ก็อยากขอบคุณนะคะ
support เรา
อยากขอบคุณด้อมดีกว่า อยากขอบคุณทุกพวกเขาไม่ใช่แค่ด้อมอย่างเดียวแต่คนนอกด้อมด้วยหลาย ๆ คนรู้จักอุ้มมากขึ้น อุ้มถูกค้นหามากขึ้น อุ้มขอบคุณมาก ๆ ที่คอย support อุ้ม ขอบคุณแฟนนางงามทุกคนนะคะ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่วันแรกที่ลงประกวดนางงาม จนถึงวันสุดท้ายวันนี้ใน part ของนางงามของอุ้มมันจบลงแล้วจริง ๆ ขอบคุณทุกคำติชมค่ะ มันอาจจะแรงไปบ้าง แต่ว่าก็เข้าใจว่าก็คาดหวังก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ หลังจากนี้ก็อยากให้ติดตามอุ้มมาค่ะใน part ต่อๆไป เพราะว่า part นางงามมันจบลงไปแล้ว ตอนนี้กำลังเปิดประตูใบใหม่ จะเป็นดาราสาวแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อุ้มในฐานะเจ้าบ้านเราอยากจะพาเพื่อนๆไปทีมมิสแกรนด์ไปทำอะไรบ้างครับ
อันดับแรกให้นอนก่อนเนี่ยเหนื่อยยมกันหมดแล้วเนี่ยยมกีเดสกากันหมดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวพอตื่นแล้วเดี๋ยวจะพาไปแน่นอนอยากพาไปกินส้มตำ
อ๋อเพราะว่าอยาก
เพราะว่าหลาย ๆ คนไม่เคยมาเลย อันนี้นี่ นี่มาบ่อยอยู่แล้ว อยู่ใกล้ๆ
ไทยฟู้ดส้มตำ
You know ส้มตำ
ส้มตำอยู่อะไร
They ask me like feel like
อันนั้น
I want to bring you for another
Ah,
place on earth.
Thai food, yeah, I was here in Bangkok in 2019. It's delicious. Yeah, I am so bad with the names, but the flavor's amazing.
อ่ะให้อุ้มเป็นตัวแทนคนไทยและการฝากถึงเพื่อนๆที่คอยติดตามผลงานของเพื่อนๆทีมมิสแกรนด์หน่อย
ก็อยากจะฝากนะคะ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีม Miss Grand International ปี 2023 หลังจากนี้ก็งานแน่น งานแน่นเลยแต่ละคนแต่ละคนที่มายืนอยู่ตรงนี้ป๊าป๊าเลือกมาแล้ว character ที่แตกต่างกัน แล้วก็แต่ละคนมีความสามารถที่แบบ เออหลาย ๆ คนอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้ เดี๋ยวฝากติดตามเพราะว่างานแน่นมากจริง ๆ หลังจากนี้อยากให้เป็นกำลังใจนะคะ นอกจากฝากติดตามอยากให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ด้วย เพราะว่ากว่าจะมายืนตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะฟาดฟันต่างๆ กันมาเยอะมาก ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วย พวกเราจะอัปเดตชีวิตนะคะ การทำงานในเพจ Miss Grand International นะคะ แล้วก็ฝากแพลตฟอร์มของเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ เพิ่มยอดผู้ติดตามให้พวกเราด้วยเนาะจึงๆ